แต่ว่านอกเหนือจากการเลือกตั้งค่ะ ตอนนี้หนึ่งสิ่งที่ต้องเตรียมความพร้อมก็คือเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะมาถึงนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางตำรวจสุราษฎร์ธานีนะคะก็มีการเข้มข้นค่ะ ป้องกันการแข่งขันรถในทางและความผิดที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งมีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี พลตำรวจตรีศักดิ์ศิราเผือกอ่ำ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด ก็ได้มีการแถลงข่าวผลการระดมกวาดล้างป้องกันการแข่งรถในทาง การรวมกลุ่มมั่วสุมที่นำไปสู่การแข่งรถก่อความเดือดร้อนต่อสังคม โดยผลการปฏิบัติงานค่ะสามารถที่จะตรวจยึดรถจักรยานยนต์ เก้าสิบห้า คัน ท่อไอเสีย หนึ่งร้อยสิบห้า ชิ้น ซึ่งก็ได้กำชับแล้วก็สั่งการให้ทุกสถานีตำรวจเพิ่มความเข้มในการป้องกันและปราบปรามจับกุมอย่างจริงจังเพื่อความสงบสุขของสังคม และเน้นย้ำไปถึงกลุ่มเยาวชน หากพบการกระทำผิดการดำเนินคดีจะต้องไปถึงผู้ปกครองด้วย และฝากถึงประชาชนที่พบเห็นเบาะแสเกี่ยวกับการรวมกลุ่มของวัยรุ่น สามารถจะแจ้งมายังศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ดำเนินการจับกุมต่อไปอย่างเคร่งครัด
จากนั้นพลตำรวจตรีศักดิ์ศิราเผือกอ่ำรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด นายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพลตำรวจตรีสรัญยูชำนาญราชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมปล่อยแถวข้าราชการตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอาสาสมัครและมูลนิธิรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมรักษาความสงบเรียบร้อยในทุกพื้นที่ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับไปฟังเสียงของท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดครับ
ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับช่วยดูบุตรหลานในช่วงของเทศกาลสงกรานต์และก็ฝากบอกสื่อนะครับว่า มันเป็นความผิดซึ่งทางผู้ปกครองก็จะต้องได้รับด้วยนะครับสำหรับกรณีเป็นเด็กและเยาวชน มาในส่วนของช่วงก่อนสงกรานต์นี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่ทางตำรวจเนี่ยก็จะดูแลการเดินทางด้วยนะครับในส่วนของที่เป็นท่ารถท่าเรือต่างๆความปลอดภัยเราก็ประชาสัมพันธ์ในส่วนของอย่างสุราษฎร์ธานีก็จะมีท่าเรือก็ขอความร่วมมืออย่างเจ้าท่าการสัญจรก็ขอให้ใช้เสื้อชูชีพนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการโดยรวมๆนะครับ